บ้านค้อบ้านค้อคำชี
สวัสดีครับผม
บ้าน
เหรอ
ต้นฮัก กกอกนะครับมาก็
ค้อท่าอุเทน
บ้านค้อ
ลุงพลกับปู่ผ่อง
เดี๋ยวนี้ขึ้นโพนสวรรค์แล้วเดี๋ยวนี้
โพนสวรรค์
โพนสวรรค์แล้วย้ายมาจากท่าอุเทน
มาคุยกันนะครับ นี่นะครับ
แถวนั้นเขาเป็นผู้ไทยไหมพ่อหรือไม่ใช่
มีทั้งย้อทั้งลาวทั้งผู้ไทยทั้งอะไรโซ่
อ๋อรวมหมดเลย
มีหลายอย่างนะ
หลายอย่างนะ
หลายภาษา
หลายภาษา เสร็จจากนี่ เราก็รับประทานอาหารเช้าร่วมกันเสร็จแล้ว เราก็จะร่วมเคลื่อนขบวนไปที่บ้านค้อ
เคลื่อน
จังหวัดสกลนครอำเภออะไรพ่อ
อ่าไม่ไม่ใช่จังหวัดสกลนครนะขึ้น
ขึ้น
นครพนมเลย
ขึ้นนครพนม
อืม
บ้านค้อขึ้น
อ๋อ จากนี้ไปก็ประมาณ
สัก
ร้อยโลได้ไหมพ่อ
ไม่ถึงประมาณสักหกสิบ
ไม่ถึงร้อยโล หกสิบโล
หรือเจ็ดสิบนี่แหละ
เราไปที่นั่นเพื่อทำอะไรพ่อ
ทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญหา ถ้านั่นก็
รวมญาติไหม
รวมญาติอะไรปู่
อ๋อ ทำบุญหาผู้วายชนที่เป็นในเครือญาติของเรา
ปู่ทวด เออ เออเครือญาติ
เขาเรียกว่ากองบุญเนาะพ่อเนาะ
เออกองบุญ
กองบุญไปถวายสังฆทานนะพ่อเนาะ
เออ นั่นแหละ
ไปชักอนิจจา
เออ
เนาะ เหมือนปีกายใครดูก็อยู่อยู่ตรงที่วัด
อ๋อ
อยู่เดินวัดเนาะปีกายนี่แต่ปีนี้เราจะทำที่ที่บ้านใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ เดินวัดนั่นแหละ ที่บ้าน
บ้านบ้านที่พ่อไปนั่งรอเนี่ยใช่ไหมบ้านหลังนั้นบอก
ไม่ใช่หลังเป็นหลังใหม่แค่ข้างวัดนั่นแหละ
โอ้ โอ้ไม่ใช่บ้านไอ้เสาเยอะๆไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
บ้านนั้นเสาแบบหลาย
ไม่ใช่บ้านหลังนั้น
อ๋อต่อจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะ เอฟ ซี แล้วตอนเย็นเราก็จะกลับมา กกอกอีกนะครับมาจับรางวัลกล่องรางวัล แต่ตอนเย็นนี้ปู่ได้อยู่ไหม
ไม่ได้อยู่นะ
อ๋อไปส่งปู่เลย
ไปส่งปู่อยู่นั่นแล้วก็เดี๋ยวปู่จะค้างอยู่นั่นแหละคืนที่
เอา อ๋อปู่จะไปนอนบ้านคอคือตรงนั้นเป็นบ้านใครปู่
ตอนเย็น เป็นบ้านปู่นี่แหละ
เป็นบ้านปู่จริงๆเลยแต่เมื่อวานนี้บ้าน
ปู่ป่อง
บ้านบางเยี่ยมนี่เป็นบ้านย่าพา
บ้าน เออบ้านยา
โอ้
บ้านยาพา
แปลว่ามีนานี่มีนาที่ทั้งสองที่เลยแบบนี้ นาบ้านบางเยี่ยมนี่คือของย่า
เออ
แต่ บ้านคอนี่เป็นนาของปู่เหรอตอนนี้
เออของปู่
โอ้ย
แต่ยกให้น้องหมดแล้ว
ยกให้น้องหมดแล้วของลุงพลนี่ได้ไหมพ่อ ที่บางเยี่ยมได้อยู่เนาะ
ได้
แล้วบ้านคอมีไหมของลุงพล
ได้บันคอก็ได้
ได้อีก ได้อีก
ญาติญาติพี่น้องกันมาให้แกอีก
ของของลุงพล
เป็นเป็น
อยู่วังเยี่ยมนี่กี่ไร่
อ้าวประมาณห้าไร่
ห้าไร่บ้านคอแล้วพ่อ
ที่ บ้านคอเนี่ยเขายกเป็นเงินมา
โอ้ยเพิ่งเพิ่งรู้จากปู่ผ่องนะว่าลุงลุงพลนี่นะครับ
ให้มาซื้อที่ดินแถวนี้นะก็เป็นเรื่องผมว่าผิดนั่น
อืมลุงพล โอ้ลุงพลได้นะครับได้ได้ที่นะครับทั้งวังเยี่ยมแล้วก็บ้านคอด้วยคือคือตระกูลพ่อกับตระกูล
แม่
แม่เนาะโอ้ผมนึกว่ารวมกันอยู่ม่องเดียวไม่ใช่นะ
ใช่
ครั้งแรกนะครับปู่ของบอกแล้วนะครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
มาแล้ว
ไปรับ
เปิดประตูเปิดประตูรับหน่อย
นี่ครับพระ พระมาแล้วนะครับ พระมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ อืม
ปูใส่บาตรเลยปู ปูไม่ใส่บาตรเลย
ป่าป่าไม่มีแล้ว นี่ครับ
ไปไปข้าง
อย่าเงาบังเดียว
เออไปข้างนึงเงาเงา
ค่อยอธิษฐานซื้อ
เออเงาถึงไม่ทราบแล้ว
ทำไมมันคือหันเลยนะ
ใส่ใส่ตรงนี้ก่อนใส่ตรงนี้ก่อน
ทำไมหัน
ใส่ใส่ขนมใส่ใส่ข้าวใส่ขนมตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่บาตร เดี๋ยวลุงมาให้ลุงมาใส่ แล้วพวกเราก็ใส่ตามๆกันไปเลยนะ
จะให้ปู่กับย่า
พ่อมาพ่อมา พ่อพ่อพ่อ
แม่แม่เจ้าคนใจก่อน
ไปพ่อเลยไงแล้ว
บิ๊กบอส บิ๊กบอสใส่บาตรเลยครับผม
พ่อแห่งอาวุโส
ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ปู่ผ่องย่าพาก็ใส่บาตรด้วยนะครับผมเอฟซี
ดีแล้ว เราสามารถพิมพ์คำว่าสาธุแล้วได้บุญเหมือนกันเลยนะครับผมทุกท่านนะครับ
ปู่ผ่องย่าพา
ปู่ของย่าพาก็ใส่บาตรแล้วนะครับ
นี่ครับปู่ผ่องย่าพาก็ใส่บาตรแล้วนะครับ เอฟ ซี
สาธุร่วมกันนะครับผมสาธุร่วมกันนะครับ
เอาลูกคนเตรียมใส่บาตรทุกคน ว่าทำบุญส่งท้ายปีเก่าแล้ว ล้างมือเอา ทุกคนทุกคนเตรียมใส่บาตรนะขนมข้างหลังมีเยอะ
ใส่บาตร
เดี๋ยวรอดูลุงพลนะกำลังจะมาใส่
ข้าวใส่บาตรได้เลยบอกป้า
ทางเจ้าภาพมาใส่ได้เลยครับเดี๋ยวก็ติดตามได้เรายูทูบเบอร์ ใส่บาตรนะ
ตอนนี้ปู่ของย่าพาก็กำลังใส่บาตรนะครับผม
เป็นประธานใส่บาตรเรียบร้อย
นี่ก็จะเป็น ของยาพาเสร็จแล้วนะครับ ลุง ลุง ก็อาจจะ จะใส่เลย
สิบรูปแล้วนะผมเนาะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
ทยอยไปใส่บาตรกัน ไปซื้อไป
งานบุญ ได้เริ่มแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับก็เตรียม นะครับเมื่อกี้ปู่ของยาพาก็ใส่บาตรแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เราก็ตั้งตัวอย่างนี้ก่อน ตอนนี้ลุงกำลังไปนั่นแป๊บนึง
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี อืม อืม
ก็
อืม
เป็นการใส่บาตรนะ
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ
ก็
เอฟซี
ปู่ของย่าพานะครับลุงป้า
ทุก
นะครับแล้วก็
นี่ครับ
แอดมินนะครับแล้วก็ทุกๆคน
ก็ขอบคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับ
นะครับรวมทั้งยูทูบเบอร์
ผู้ปองยาพา
ก็
ใส่บาตรแล้วนะครับ เอฟซีนี่นะครับสวัสดีค่ะ
ใส่บาตร
สวัสดีนะครับทุกๆท่าน
การทำบุญนะครับ ตักบาตร
นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับ